ก็เพราะศาลนะครับพี่น้องลอง พี่น้องคงนึกออกนะเนาะพี่น้องเนาะคราวนี้เหมือนกันเราก็จะรอนะคงใกล้แล้วล่ะครับคงใกล้ละ <laughs> พี่น้องฟังสนุกสนุกอีกสักเพลงหน้า นะ ถนนแห่งนี้เป็นถนนประวัติศาสตร์พี่น้อง ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับการต่อสู้ทางการเมืองต้องนึกถึงถนนเส้นนี้นะครับเราก็ต่อสู้กันมานานแล้ว พี่น้องก็ผ่อนคลายกับบทเพลงนี้นะพี่น้องนะมาพาพี่น้องมาผ่อนคลายกันกับเพลงราชดำเนินร็อก มองไปก็รู้ดูตาก็เห็นเธอมีฝันอยู่เต็มหัวใจ โลกยังรับรู้กู้ชาติเอาไว้พลังยิ่งใหญ่ของเรา เบื่อเบื่อนักการเมืองทำเรื่องเน่าเหม็นไม่ร่มไม่เย็นยังเหมือนเก่า โกงกินเราไม่เอามาช่วยขัดเกลาให้ไทยสดใสรุ่งเรือง รัฐบาลซ่อนเร้นละเว้นนาทีเรื่องอื่นไม่ดีอีกเท่าไหร่ นายกต้องรับรู้ดูแล้วแก้ไขปล่อยไว้นานไม่เอา ผู้คนทนอดอยากเห็นเขาลำบากต้องจากถิ่นเดิมน่าเศร้า บ้านเมืองของเราแผ่นดินของเราจะไม่ให้เขาทำลาย เราเรียกร้องให้คิดรอบคอบข้อข้องใจรัฐต้องตรวจสอบพูดสับสนวกวนตลอดเพลอเป็นหลอกแก้เกมกฎหมาย บอกกันตรงตรงฉันรักเมืองไทยในหลวงรักหมดใจล้นปรี จากวันนั้นถึงวันเนี้ยเกียรติและศักดิ์ศรีดีกว่าเดิมตรงไหน อหิงสาปัญญามีสู้พร้อมยอมพลีต้องมีสักวันมั่นใจใช่ไหมพี่น้องเอ้ย จะสู้ต่อไปเต้นร็อกกันไปในถนนราชดำเนิน พี่น้องยังสู้อยู่ใช่ไหมครับ สู้นะพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เราเรียกร้องให้คิดรอบคอบข้อข้องใจรัฐต้องตรวจสอบพูดสับสนวกวนตลอดเพลอเป็นหลอบแก้เกมกฎหมาย ใจหาย บอกกันตรงตรงฉันรักเมืองไทยในหลวงรักหมดใจล้นปรี จากวันนั้นถึงวันเนี้ยเกียรติและศักดิ์ศรีดีกว่าเดิมตรงไหน อหิงสาปัญญามีสู้พร้อมยอมพลีต้องมีสักวันมั่นใจ ขอให้ชนะนะพี่น้องเอ้ยจะสู้ต่อไปเต้นร็อกกันไป ในถนนราชดำเนิน จะสู้ต่อไปเต้นร็อกกันไปในถนนราชดำเนิน พี่น้องเอ้ย ใกล้จะชนะเข้าไปทุกทีแล้ว <laughs> พี่น้องอย่าท้อนะมากันขนาดนี้แล้ว จะเข้าสงกรานต์แล้วไม่กี่วันเนี่ยพี่น้อง <laughs> ดูสิสู้กันมาถึงขนาดนี้แล้วพี่น้องนะ อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว มีอีกเพลงหนึ่งพี่น้องครับ อยากให้ กำลังใจพี่น้องนะครับผ่านบทเพลงนี้ พ่อของเราได้สอนเอาไว้ มากนะครับในเรื่องปรัชญาของชีวิต มีอยู่คำเดียวก็เพียงพอแล้วพี่น้องครับ คำว่าพอเพียงพี่น้องคงคุ้นนะครับ คำนี้ใช้ได้ตลอดเลยใช้ได้กับตัวเราพี่น้องใช่ไหมครับกับครอบครัวของเรา กับหมู่บ้านของเราจังหวัดของเรา ภาคของเราประเทศของเรา สักวันหนึ่งถ้าทำอย่างนี้พี่น้องครับพอเพียงเนี่ยประเทศไทยเข้มแข็งไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรของใครอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องฟังเพลงนี้ เราอยู่อย่างศักดิ์ศรีไทยครับ แม้หนาวร้อนค่ำก็นอนนิทรา สุขใจพา ไม่มีวันเสื่อมคลายใช้ธรรมะคมที่คืนคมสมดังใจไม้ เป็นสายใยสัมพันธ์สร้างสรรค์ชาติไทย ได้เรียนรู้เฝ้าดูทุกเรื่องราว เจ็บปวดร้าวหลายคนไม่สนใจ หากได้รู้ได้เห็นบ้านเมืองเป็นเช่นใด รู้ผิดพลาดไว้แก้ไขเป็นบทเรียน เทิดทูนพ่อหลวงล้นเกล้ามหาราชา เกลิกไกรกองลาองค์มหาราชินี ดำเนินคันลองครองธรรมวงจักรี ประชาเปรมปรีร้องสดุดีทั่วไทย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ เฝ้าแต่ฝันทุกวันเห็นคนไทย ยิ้มหน้าใส รู้พอเพียงสามัคคี ไม่ตามหลังต่างชาติอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตามวิถีของคนไทยไปตลอดกาล เทิดทูนพ่อหลวงล้นเกล้ามหาราชาเกลิกไกรกองลาองค์มหาราชินี ดำเนินคันลองครองธรรมวงจักรี ประชาเปรมปรีร้องสดุดีทั่วไทย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ เฝ้าแต่ฝันทุกวันเห็นคนไทย ยิ้มหน้าใส รู้พอเพียงสามัคคี ไม่ตามหลังต่างชาติอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตามวิถีของคนไทยไปตลอดกาล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พวกเราพี่น้องพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนนะครับจะเทิดทูนและปกป้องพระองค์เองด้วยชีวิตใช่ไหมครับพี่น้องครับ อย่ามาว่าพ่อเรานะครับ ครับ